สบาลาเฮ น้องๆเจอกับบังหมัดอีกแล้ว วันนี้บังหมัดจะมา test ว่าวแข่งตัวใหม่ เพิ่งผลิตออกมา นี่ไง หลาไบเมตร50เขียวหางชมพูเดี๋ยวมาดูกันการบิน
โอ้
มาดูการบิน ว่าเป็นเช่นไร เอาเราจะให้พี่เบียร์โยนไปเลยไปเดินไปเดินไปให้ตึงดึงให้ตึง ดูกัน ปล่อยสายมาเลย ปล่อยมาเลย เอาเลย โอเค เอาเดี๋ยวดูนะ
ถึงเลยไหม
รอสัญญาณ ถึงต้องตั้งให้ถึงครับ
เดินมาเดินมาแล้วนี่
อย่าไล่ถึงมาดึงหวาไปด้วยถึง
เดี๋ยวก็เตรียมนะ
เตรียม
แค่เอามือออกเลย
เอา แล้วน้องๆนู่น ไปนู่นแล้วไปแล้วไปแล้วไปดูกันว่าจะวิ่งได้แค่ไหน ว้าว โอ้ยาบ ยาบ ยาบนาด
อันนี้ลูกยิ่งเพิ่มกินมาบีบแหละ โอ้ยมันบีบแพ้
ว้าว
ไม่ได้ไม่ได้
กูไม่ดีกูไม่เฉย ฝากหน่อยเพิ่มนะ เป็นไงบ้างอ่ะหนักไหม ฮะ ดูเชือกเชือกถึงหูไหมดูเชือก ถ้าเชือกถึงหูจะได้ เป็นไงบ้างโอเค <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนนู่นอยู่นู่น เขียวพระอินทร์บินสูงเลย ไม่ยอมลงเสียด้วยไอ้ยาลังกา นี่ตัวนี้ มาแล้วโดนสงครามหยาบหนัด ดูเพล เรื่อง เอาสายตั้งไว้ที่หน้าอกแล้วก็ให้สายถึงหูเลย <laughs> ลงได้แล้ว ไม่ทันได้ถึงเดี๋ยวมาจูนใหม่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวถึงแน่ อย่าแหกนะจ้าลูก อย่าพึ่งนะลูก ลงดีๆลูก ลงดีมากสวย เดี๋ยวขอปรับ อันตรงแกหน่อยนึงทุกคน แป๊บหนึ่ง ทีนี้เราจะปรับให้แกหน่อย โอเคเอาบังฟิก ฝึกบังฟิกมั่ง ตอนนี้เอาเราฝึกบังฟิกซ้อมไปก่อนบังฟิกเราจะถึงฤดูกาลแล้ว บังฟิกจะลงแข่งด้วยน้องๆติดตามไว้ติดตามบังหมาดเนี่ยติดตามบังฟิก เยี่ยมไป ไปแล้วโอ้โห โอ้ เอาแล้ว โหดโหด โหด โอ้ยังหมุนอยู่บังฟิกโอ้ต้องแก่กว่านี้เลยบังฟิกโอ้
ลมแรงนะ
ลมแรง โอ้แล้ว โอ้แล้ว รอยลงก่อนคุมมาอย่างเดียว รอยลงก่อนต้องปรับให้แก่กว่านี้ทุกคนลมแรงแล้วลมมา โอ้แล้ว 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 ยังหมุนอยู่ฝั่งนั้นลงพี่เก๋อยังฝั่งนั้นเลยนะ ยังหมุนอยู่นิดนึงฝั่งนี้ ฝั่งขวานะทุกคน เดี๋ยวไปดูผู้ควบคุมเชือกว่าเป็นเช่นไรไป เอาแล้วเอาแล้ว ยังไม่ได้90ที90อยู่ดี
มามา
ดูอ่ะเอา ครับ อะไรนะ ถือรอดเหรอตัวนี้
รอด
จริงเหรอไม่กินลมเหรอ
กินนั่นแหละกินทีที
โอ้
ฮันน่ะกินแล้ว
ยังหมุนอยู่ฝั่งนั้นเลย เราจะต้องจูนอีกรอบนะนี่เอียงอยู่ฝั่งนี้เลย
มันไม่ลง
เดี๋ยวลงก่อนพลิก
ที่หลังมา
เลยปังแหกแล้ว
เอาไม่ไหวแล้ว
ปัง เอาไม้ลม ไม้ลมเนาะ
ไอ้มุก มึงดูแม่มึงดู ไม่มันเจ็บมืออยู่มันเจ็บมืออยู่
โอ้ย ถึงเลยนี่ นิดเดียว มาถึงแล้ว ถึงแล้ว
เรียบร้อย
ลงเลย
สุดสุด
สุดเลยสุดยอด ไปแล้วบังหมาดกุบที่กุบที่ กุบที่ โอ้ยตึกเลย หวบลงเลย อะไร ลงเลย ลงเลยครับ มัดกุบตีบังหมาดกุบตี สวย ไม่มีลมนี่ถ้ามีลมสวย
ใครก็ได้ไปดูนะ เย้ ใครก็ได้ไปดูหน่อย
เฮ้ย
เย้เราจะตั้งก่อน
ปล่อยมาเลย
แทนไหม แทนไหมได้เมื่อกี้แมนนะ ไม่ใส่
โอ้ยตรงนี้เลย ลงเลย ชี้ลงเลยชี้ลงเลย เออไปเรา
เป็นไงบ้างพี่
ไปเรา
เอาทุกคนดูเชือกไว้ ล่อ ล่อ นู่
ต้องหลอตัวนี้ขึ้นดีอ่ะ
เป็นไงเห็นพิษสงหรือยัง
ไปเลย
โอ้โหสุดยอดเลยทุกคน วิ่งใช้ได้เลยทุกคนเลย ไม่หมายถึงเมื่อวานนี้ วิ่งหอบกันได้ ดูรอบทุกคน ดูรอบเลยถ่ายดีของพริกย้ายสัตว์ดูรอบทุกคนดู อย่านิ่งลูกตีขึ้นมา เอา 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 เอาลูกเอาฉายวิเลยเอา ยังไม่โดนอย่างเป็นทางการ
เจ้าของว้าวเลยเหรอ
ไม่รู้ตั้งไว้แล้วนู่นไปเก็บเชือกอยู่
เง่งมาเลย
ลงมาได้เอาเชือก โอ้โหลมล่างแรงลมบนไม่แรงเลยทุกคน เดี๋ยวรอลมล่างแป๊บหนึ่ง เอา ลมล่าง เติมหน่อยลมล่างลมล่างเติมหน่อย
แล้วมาแล้ว
เติมหน่อย ให้เร็วกว่านี้ลูก เพราะช้ากว่านี้ไม่ทันกินลูก ไม่ทันเขาลูกเอ้ย เรียบร้อยลมหยุด ทักไม่ได้เลยนะ นะเธอ อยู่ได้แล้วตัวนี้ ปีกไม่แข็งเท่าไหร่ จังหวะหนึ่งเอาแล้วพลิกดูแล้วพลิก ดูเชือกไว้พลิกแลลูว่าวโล
ไปเร็ว
งาบ งาบ ลมตีไปนู่นแล้วเราเอ้า ดูจังหวะใหม่ มาดูอีกหนึ่งจังหวะ เหมือนว่ามันโดนลมไม่ เป็นจังหวะอยู่นะ คือโดนไม่เต็มนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเอาลมมาแล้ว ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว ลมมาแล้วอ่ะเอา ยังอีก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 ไป งัดงัดงัด สวยสวยสวย สวย มาเลยมาเลย มาเลย มาเลยมาเลยมาบนหัวพลิกมาเลย สวย นี่เชือก ล่ะ ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ทันถึง ถอยมาอีกหนึ่งระบบถอยมาอีกหนึ่งระบบ
ยังไม่ไปกลางอยู่ป่ะ
เอาสิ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  เอาสิ โอ้ โอ้ เสียงเพลงเราไม่บอกเคยไม่อยากเหลงมาก ค่อยเอากีมาวัด รู้เรื่องกับเบื้องราวแน่นอนเฮียบริเกบริฮี เอาลงวางวิกกี่นาทีนะ
12
โอเคจัดไปบังฟิกถ่ายดีบังฟิกใหญ่ FC คอมเมนต์ว่าบังฟิกลาเวียนหัวเวียนหัวไม่เอานะยังมาจะดึงลงทุกคน ดึงลงด้วย
ผมขึ้นเลย ฟังผมนะ
เดี๋ยว ต้องติดตานูโอ้โหบังฟิกเลยวิ่งบังฟิกเลยสายเลยวิ่งเลยสาย นู่นพ้นมานู่นแล้วพลัดสวยเชียงเพลงฟังเลยน้ำพืช
ลงพื้นที่
โอเคตอนนี้เราทำประตูได้แล้ว The Matrix <laughs> เก่งเป้งทุกคน
เอาสักรอบ
สวยงาม ปิดทำการแสดงมังพิก โอเคน้องๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเลยด้วย นะจ๊ะให้นี่ให้ดี ดูโฆษณามาให้จบ สวยสวัสดีสบาย